สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมมันม่วงคลุกงาทอดกินกันนะคะ ส่วนผสมที่เราใช้ทำวันนี้ก็จะมีมันม่วงนึ่งสุกนะคะ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย เกลือป่น งาขาว หัวกะทินะคะ เรามาเริ่มลงมือทำเลยนะคะ เราบดมันม่วงกันนะคะ เราใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ แป้งข้าวโพด เกลือป่น น้ำตาลทรายนะคะ เราก็ทยอยเติมหัวกะทิลงไปนะคะ ผสมคลุกเคล้าเลยค่ะ พอเราผสมเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเล็บปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ คราวนี้เราก็จะมาลงมือปั้นกันนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่หรือปั้นแบบไหนก็แล้วแต่เป็นเพื่อนชอบนะคะ จะเป็นกลมจะเป็นรีจะเป็นเรียวแบบไหน เอาที่ชอบเลยนะคะ พอปั้นเสร็จเราก็นำมาคลุกงาที่เราเตรียมไว้นะคะ มากน้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ คลุกงาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปลงทอดกันนะคะ เราใช้ไฟอ่อนปานกลางนะคะ รอจนกว่าน้ำมันร้อนเราถึงจะเอาขนมของเราลงทอดนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ขนมของเราลงทอดเลยนะคะ พอเราเห็นได้ดีแล้วเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมมันม่วงคลุกงาทอดของเรานะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ชิมก่อนนะคะ อืม บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากเลยนะคะ หอมในตัวของงา หอมในตัวของมันม่วง หวานนิดๆเค็มหน่อยๆอร่อยถูกปากถูกใจเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงเราช่วยบอกต่อให้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ